ฮัลโหลกลับมาอีกแล้วกับรายการเพื่อนโสดโปรดจีบตอนนี้ก็อยู่กันที่ EP 5 แล้ว
ค่ะแล้วเหรอ
5 แล้ว แล้วตอนนี้ก็คือเข้า part แรก Get to know เย้อยู่กับใครชื่ออะไรคะ
ชื่อชื่อนนท์ค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุยี่สิบเก้าปีนี้
ตอน ตอนนี้อยู่ที่ไหน ตอนนี้ทำอะไร
ตอนนี้มาเรียนปริญญาโทอยู่ที่ที่เดียวกัน The University of Edinburgh ครับ
ใช่ เย่เย่เย่เรียนอะไรอะพี่นนท์เรียนอะไร
อ๋อเรียนเอ่อ Master in Business Analytics
อ่า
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 ห้องส่งเราเสียงดังมาก โอเค
ไม่ ไม่เสร็จเลยโอ้ย
part ที่สอง go deeper เย่โสดมานานแค่ไหนแล้ว
เอ่อนับไงดีวะ
ยืมนิ้วยืมนิ้ว
เท่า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 อายุเลย
โสดมาเท่าอายุ มีกิมมิคไปคิดเอาเอง
อ๋อ
แล้วมีแฟนมาแล้วกี่คนก็มี
อ้าวก็ต่อจากคำถามเมื่อกี้แหละ
อ๋อโอเค ค่ะ
ก็น่าจะไม่มี
อ่ะอ่ะอ่ะมาเรื่องสเปคเลยแล้วกัน สเปคที่นนท์เป็นยังไงคะ
อืมยังไงดีอ่ะไม่ได้เป็นคนเป็นคนมี
ภายนอกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้มีเป็นเขาเรียกว่าไงไม่ได้มีเออไม่ได้มีตายตัว
ไม่มีสเปคตายตัว ทั้งภายนอกและภายในปะหมายถึงทั้งนิสัยด้วยแล้วก็ทั้งลุคนี้เหรอ
ก็จริงๆถ้าภายนอกก็อยากก็ชอบคนที่ดูแบบเขาเรียกว่าไงอะดูแลตัวเองสะอาด
มีแบบดาราที่ชอบศิลปินที่ชอบอะไรอย่างงี้ปะเผื่อแบบเป็น ref
อ่าไปหารัวๆเลยก็มี
มีสี่สิบห้าคนก็เดี๋ยวไปเอาไหม
ก็อย่างไงอะอย่าง V
อ่า
BTS อ่า
ว้าว BTS โอเค เดี๋ยวแปะให้ตรงนี้
เอาจริงเพื่อนหลายคนชอบบอกว่าแบบคือเวลาบอกคนชอบคนนู้นชอบคนนี้ก็คือแบบไม่ไม่เหมือนกันเลยอะเออ
อ่าก็คือ ก็คือไม่เกี่ยวกับภายนอกปะ
ชอบคนที่ดูดีแล้วกันนะแค่นี้แหละ
ชอบคนที่ดูดี และแล้วสมมตินิสัยอย่างเงี้ยมีปะ
อ่า นิสัย
สเปคนิสัย ชอบคนอบอุ่น
ไม่
ชอบคนอ้อน ชอบคนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ชอบเอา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 ที่ชอบก่อนเนาะ
เออแบบสเปค
ชอบคนน่ารัก
ชอบคนน่ารัก
ขี้เล่นอะไรเงี้ย
อ่า ก็คือสมมติแบบเทียบนิ่งๆ
เออ
cool ๆกับน่ารัก friendly ก็ชอบแบบน่ารักมากกว่าอ่า
ใช่ใช่ชอบคนที่แบบเออ friendly เพราะเหมือนเราอ่ะอ่ะสมมติถ้าเราไม่รู้จักใครใช่ปะเราก็จะแบบเข้าหาคนไม่ค่อยเก่งเออชอบคนที่แบบ
อ่า
friendly แบบเออเข้ามาคุยก่อนหรือว่าแบบชวนคุยอะไรเงี้ย
เออ feel เหมือนชอบคน extrovert หน่อยๆเหรอ หรือก็ไม่ขนาดนั้น
ก็ประมาณนั้นเออใช่ใช่
ประมาณนั้นคือชอบคนที่แบบเข้ากับคนง่าย
ใช่ใช่
เออ อ่ะ ต่อไปก็เป็นแบบ green flags red flags มีอะไรบ้างที่เป็น green flags ไหมแบบถ้าแบบเป็นแบบนี้ก็คือแบบชอบเลยอะทั้งภายนอกภายในนิสัยอะไรได้หมด อายุสูงก็อะไรเงี้ยได้หมด
เอออายุก็อายุอะไม่ได้ติดอ่ะยิ่งโตยิ่งหลายๆคนยิ่งแบบยิ่งโตขึ้นก็ยิ่งรู้ว่าแบบ condition เราก็จะน้อยลงเออใช่แต่ถ้า
น้อยลงเออ
green flag หรอ
นิสัยก็ได้แบบถ้าแบบแพ้คนนิสัยอย่างนี้อะไรอย่างงี้มีปะ
ก็อย่างที่บอกแหละเออ
คนเป็นมิตรอะนะคน friendly อ่า
friendly ขี้เล่นเออเอาใจใส่ คืออาจจะไม่ต้องแบบมานั่ง obsess กับเราตลอดเวลาก็ได้แต่แบบก็คือสนใจเราบ้าง
อ่า
detail เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยเออ
เออก็เป็นคนใส่ใจ feel นั้น
ใช่แล้วก็ชอบคนที่แบบเอ่อดูแลตัวเองได้หมายถึงว่ารู้ว่าตัวเองควรจะทำอะไรเงี้ย
ก็คือมีความเป็นผู้ใหญ่แบบ mature นิดนึงเออ
ใช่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 ในแง่ของความคิดอะไรเงี้ยอืม
แล้วภายนอกมีปะมีแบบ green flag ปะแบบ
green flag ภายนอกรูปลักษณ์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออ
เอาจริงๆถ้า ทั่วโดยทั่วไปอ่ะก็ชอบแบบอ่ะอย่างที่บอกไปก็แบบชอบเกาหลีขาวตีอะไรอย่างนั้นก็ว่าไปเออ
มีเออ อ่า ได้โอเค
เอางั้นก็คือหล่อ
ก็คือคนหล่อ
เออคนดูดีคน
เออ คนดูดี
อาจจะไม่ต้องหล่อขนาดนั้นนะแค่ดูแบบมีเสน่ห์อะไรสักอย่างเออ
ต้องหล่อเท่าพี่นนท์ปะ
เฮ้ยถ้าจะยาก
เฮ้ย ถ้าจะไม่มี
กำลังงง
พี่นนท์บอกกูโดนใช้
อืมประมาณนั้น
อ่ะแล้วสมมติ red flag มีแบบนิสัยหรือแบบอะไรบ้างที่แบบไม่ชอบคนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนิทรงนิสัย
อื ม ไม่ชอบคนที่แบบไม่มีเหตุผล
เออ
แล้วก็แบบอาจจะถ้าแบบเป็นคนที่แบบจู้จี้จุกจิกอะไรเงี้ยอืมก็อาจจะไม่ชอบเพราะเหมือนแบบอ่ะเราอาจจะเป็นคนที่ด้วยความที่เราเป็นอย่างนั้นมั้ง
อืม อ่า
เออแต่ไม่ได้เป็นหนักขนาดนั้นนะ
เข้าใจ
ก็ก็ก็เออก็เลยแบบเอออยากได้คนที่มาเขาเรียกว่าไงอ่ะไม่ได้มาเยอะเหมือนกันอ่ะเออ
เออแต่เข้าใจมันก็แบบ make sense กับ green flag ก็คือแบบไม่ชอบคนที่แบบนิสัยไม่โต feel นั้นเออเออเออชอบคนที่แบบมีความเป็นผู้ใหญ่
อืมอืมใช่ใช่ เออคุยกับแบบพูดรู้เรื่องเออใช่
พูดเออ เออก็เป็นสิ่งที่ดี
ประมาณนั้น
อ่ะแล้วพอแบบของตัวเองบ้างตัวเองแบบมีข้อดีข้อเสียอะไร
อุ้ยเอาข้อดีก่อนละกัน
ข้อดีเออน่ารักเลยพี่นนท์น่ารัก
ทำไมนึกออกจังนึกไม่ค่อยออกเป็นคนที่แบบ
เป็นคนที่โคตรน่ารักเลยโคตร
อืม
nice แบบใครๆก็อยากเป็นเพื่อนด้วย
เป็นคนที่อ่ะถ้าเกิดคิดด้วยไว้ก็คือแบบเออเป็นคนที่ค่อนข้างใส่ใจคนอื่น
อืม
หมายถึงว่าแบบอ่ะกับเพื่อนเองหรือว่าแบบกับครอบครัวเออ detail เล็กๆน้อยๆที่เราเห็นอะว่าเอ้ยคนนี้ชอบไม่ชอบอะไรเออเราจะ aware อยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยนะอืม
เออ เออพี่นนท์ดูรักครอบครัวมาก
อืม
ดูแบบพาที่บ้านมาเที่ยวเลยเออ
อืมใช่ส่วน
ข้อเสีย
ข้อเสียเหรอ
กินชานมเยอะไปเปลืองเงิน
อ่าใช่อาจจะแบบใช้เงินใช้เงินเก่งอะไรเงี้ยอืมแล้วก็
มีเสียงจาก ใช้เงินเก่ง
ไม่แต่แต่งตัวเป็น
เป็น
อ่าในข้อดี
อ่า
อ่าก็ได้
ใช่ป่ะเออ
เออ
ก็ได้
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับชานมวะ
กับกับ
ใช้เงินแต่ว่าใช้เงินในทางที่ถูกต้อง
เออพี่รู้สึกว่าถ้าคนใช้เงินเก่งแต่ไม่ได้เดือดร้อนใครก็ไม่เห็นมี
ถูกต้อง เออเออ อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเป็นข้อดีหรือข้อเสียเรารู้สึกว่าแบบการ spend ทุกอย่างเราแบบเอ้ยเราคิดว่ามันคุ้มกับความสุขเราเออเราก็ spend
แต่ก็โอเค ก็โอเคเออ
อืม
ใช่โดยที่แบบไม่ต้องเดือดร้อนใครหรือว่าแบบ
มีข้อเสียอีกไหม เออ
ใช่
เอ้ยคิดเราไหวเราเราไหวเราก็เออ
มีข้อเสียอีกปะหรือมีแค่เนี้ยแหละ
ใช้ ข้อเสียเหรออีกเรื่องหนึ่งคือเป็นเรื่องที่แบบเขาเรียกว่าไงเป็นคนที่แบบ ชอบผัดวันประกันพรุ่งเหรอไม่แต่ก็ยังอยู่ใน
อ่า
deadline อยู่คือเรารู้ว่าแบบเอ้ยอันนี้ไม่ต้องเสร็จภายภายในเมื่อไหร่ใช่ปะ
อ่า อืม
แต่ความจริงแล้วอะถ้าเราแบบ plan ดีๆอะเอ้ยเราคิดว่าตัวเองอะสามารถทำให้ให้เสร็จได้ก่อนเวลาแต่แบบสุดท้ายเราก็จะแบบก็จะขี้เกียจยังไม่อยากทำอะไรเงี้ยอืม
นึกออก
ใช่
ซึ่งมันเป็นปกติของนักเรียนโทมากเว้ยเพราะมันเหนื่อยแล้วอะทุกวันนี้แบบตื่นขึ้นมาก็เหนื่อย่แล้วคิดว่าแบบถ้าทัน
ใช อ่า
deadline นี้ก็โอเคละ
ใช่
อ่ะงั้นเราไป part ต่อไปที่อาจจะต้องเบิกตัวช่วยก็คือ one minute hard sell
วันเซล
มีโทรศัพท์ใครยืมได้ปะขอยืมหน่อย
อ่ะเดี๋ยวเปิดให้
เดี๋ยวพิมกับพี่พลอยจะช่วยกันขายพี่นนท์แคตตี้อยากร่วมปะ
เออคนมา
ภายในหนึ่งนาที
แคตตี้มาด้วยแคตตี้มาด้วย
คนมาขายเยอะมาก
เดี๋ยวคัตตี้จะ reimburse
คนขายเยอะมากไม่เคยมีแม่ค้าที่ไหนมารวมตัวกันได้ขนาดนี้
อ่ะหนึ่งนาที
โอเค one minute hard sell เราก็จะเริ่มขายพี่นนท์ใครจะเริ่ม
primphun ก่อนเลย
โอเคหนึ่งสองสามโอเคคือพี่นนท์เป็นคนที่น่ารักมากทุกคนแบบเป็นคนนิสัยดีเป็นคน nice แล้วก็รู้สึกว่าเป็นคนที่พึ่งพาได้คือแบบพี่นนท์จะเก่งเรื่องทิศทาง
โอ้ยเชี่ยจะตก
แบบ
เก้าอี้เหรอ
รู้ทางอะแบบนำพาเราได้แล้วก็ขับรถได้แบบเป็นคนชอบขับรถแล้วก็รู้สึกว่าเป็นคนตรงเวลาคือพี่มันเป็นคนตรงเวลามากแต่พี่นนท์ตรงเวลากว่าพิมพ์เว้ยซึ่งคือแบบ appreciate มากว่าพิมชอบคนตรงเวลาเว้ยไหนขายเข้าไปมีอะไรอีก
พี่นนท์เป็นคนที่ชิลมากทุกคนคือบอกว่าจะไปไหนไปไปกินข้าวด้วยอะไรเงี้ยพี่นนท์ออกมากินเลยก็คือบอกตอนนี้ก็พี่นนท์ก็แบบอาบน้ำแล้วก็ตามมาหาทันทีเลย
เออ outgoing นัดง่ายเว้ยคุยรู้เรื่อง
ใช่เป็นคนที่ชิลมากเป็นคนที่ชิลมากแล้วก็พี่นนท์เป็นคนที่ทำอาหารเก่ง
เออ เออทำข้าวมันไก่ทุกคนทำข้าวมันไก่แบบในครัวอังกฤษอะ
กินคนเดียว
กินคนเดียวแต่ไม่เป็นไรแล้วก็แบบพูดไปแต่งตัวดีมากดูดีมากหล่อโคตรหล่อสุดในเอ็นบราแล้วจริง
อ่า อืม
เพราะว่า
จริงอันนี้พูดจริงอันนี้
ผู้ชายน้อย
ไม่ใช่แบบดูดีที่สุดแล้วแล้วมีอะไรอีก
อืมมี hobby เออเรียนเก่ง
เรียนเก่ง เรียนเก่งแบบช่วยเพื่อนในคลาสได้มี hobby อะไรพูดไปพูดไป
เออมี hobby ใครแบบชอบเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยพี่นนท์ชอบเหมือนกัน
เออหมดเวลาแล้วทุกคนโอ้โห
เออเอ้ยหมดเวลาเหรอ
ข้อดีมันเยอะขอโทษที่หนึ่งนาทีมันไม่พอ
วาย
วาย
ไหนเห็นไว้ปะเห็นไว้ปะ
ก็
เต็มสิบให้เท่าไหร่
อ่าเรื่องตรงเวลาก็อาจจะใช่บางส่วนแต่แบบเอ้ยบางทีถ้าเกิดไปกับเพื่อนถ้าไม่ได้ซีเรียสมากบางทีก็ก็มีมีบางบางบางครั้งที่แบบเออตัวเองก็สายเหมือนกันอืมใช่แต่ถ้าเกิดแบบเอ้ยเป็นเรื่องสำคัญอะไรเงี้ยเออเราค่อนข้างแบบมอนิเตอร์ตัวเองได้ระดับหนึ่งอืมกับอีกอันหนึ่งที่บอกว่าเป็นคน
เออใช่ไหม อ่า
easy going ใช่แบบ
อ่า
เป็นคนที่เขาเรียกว่าไงชอบอยู่บ้านก็จริงแต่ว่ามันก็จะมี moment ที่แบบเอ้ยอยากออกไปข้างนอกเวลาเพื่อนชวนไปไหนอะไรเงี้ยก็ชวนง่ายอืมจริงๆเพื่อนสนิททุกคนก็บอกว่าแบบเออใครอยากไปไหนชวนไปกินข้าวอ่ะชวนชวนเราเราเราไปได้ตลอดอะไรเงี้ยถ้าว่างอืมใช่
อืม เออ เต็มสิบให้เท่าไหร่ขอสิบเอ็ดได้ปะเรา
อุ้ย
มีแบบพายกระซิบ
ที่ว่าที่ว่าตรงไหมใช่ไหม
เออตรงปะแบบเรท
ก็ก็ประมาณเก้าอ่ะอ่ะประมาณนั้นอืม
อ่าประมาณเก้าติดอะไรติดอะไรอีกหนึ่งมันติดอะไร
ก็
มีอะไรอีกบ้างที่แบบเออไม่ได้พูดถึงชานม
เอออาจจะใช่
อืมใช่
คือจริงๆเออคือมันไม่ได้อยู่ในจุดที่
ชอบกินชานมมาก
hard sell แต่ว่าใครที่แบบอยากรู้จักพี่นนท์ต้องรู้ว่าพี่นนท์ชอบกินชานม
กินกันทุกวัน
กินได้
วัน
วันหนึ่งมากสุดกี่แก้ว
เคยกินแบบสองแก้วสามแก้วเว้ยแต่เราสั่งหวานน้อยนะก็เลยกินได้หลายแก้ว
สาม
เออ แต่ว่าแบบเรามีความรู้เรื่องชานมเยอะ แบบอยากกินร้านอะไรแบบร้านอะไรร้านไหน เมนูอะไรอร่อยเนี่ยก็แบบรู้
และก็ติดตามชม vlog อันต่อไปเลย
เฮ้ยอันไหนลงก่อน
ไม่
tie-in
อ่ะ
พี่ว่าอันนั้นลงก่อน
tie-in
อ่ะเดี๋ยวลงก่อนเหรอ
จะมี vlog แบบรีวิวชา
อ่า
อ่ะ
งั้น
นมในเอดินบะระ
ถ้างั้นก็กลับไปดู
งั้นกลับไปดูกลับไปดู
กลับไปดู EP ก่อนหน้าเป็นแบบ vlog ก่อนหน้าอืม
โอเค ใช่ ประมาณนั้น
แล้วมีอะไรที่แบบรู้สึกว่าแบบพูดไม่ครบไหมต้องเพิ่มอะไรเงี้ยเกี่ยวกับแบบพี่นนท์
อืม
กดไลค์กด subscribe พี่พิมพ์ด้วยค่ะ
ก็อ๋อถามว่าเป็นคนชอบถ่ายรูปไหมใช่ใช่ชอบถ่ายรูป
อ๋อชอบถ่ายรูปเออถ่ายรูปสวย
ชอบถ่ายรูปคนอะอาจจะไม่ได้ชอบถ่ายรูป landscape อาจจะแบบชอบถ่ายรูปคนอืม
ชอบถ่ายรูปคน เออเออเออ
รู้ว่าต้องถ่ายมุมไหน
เออแล้วพี่นนท์ไปเที่ยวเก่งเลยแล้วรูปดีมากแบบ
ไม่ได้แต่ให้ดู feed ให้ดู
ใช่
เป็นคนที่ชอบทำคอนเทนต์
feed
เออไอจีสวยมากทุกคน
อืม
IG สวยมาก
เออ
อาจจะมีแต่ตัวเองเพื่อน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 แซวหมดแล้วว่าแบบลงอย่างอื่นด้วยบ้างก็ได้
แต่มันดีมากแบบ
แบบสวยมากแบบ
อืม aesthetic คือ
เออคนอื่นก็สวยกว่าอืมใช่
คุมโทน อืม
ก็คือสามารถถ่ายรูปให้แฟนหรือว่าใครก็ได้
เออเป็นแบบให้ก็ได้หรือเป็นคนถ่ายให้ก็ได้ แล้วก็ถ้าจะไปเที่ยวไหนก็คือพร้อมไปด้วย
อื ม
อืม
ไปเที่ยวกันไปเที่ยวกัน
ไปเที่ยวกันไปเที่ยวกัน
ไปเที่ยวกัน เดี๋ยวเราติดตามไปเที่ยวกับพี่นนท์ด้วยนะ
โอเค
อ่ะโอเค แล้วถ้าเกิดมีคนสนใจต้องแบบติดต่อยังไงแบบเป็นไอจง IG ส่ง CV มาที่อีเมล หรือเป็นอะไร
เว้ย
เร็วเด็กมาโรงเรียน
มาดักรอที่หน้ามหาลัย
ก็ไอจีก็ได้อืมใช่
แปะตรงไหนดีชึบ
ตรงไหนก็ได้
ไอจีชื่ออะไรคะ
นนท์สหวุฒิครับ
โอเค
อืม
เรียบร้อย ขอบคุณมาก
โอเค
ให้คนทักอะให้คนทักไปว่าอะไร แบบอยากให้คนทักยังไง
ทักว่าไงอ่ะ
ให้คนฟอลไป ให้คนทักนู่นนี่นั่น
ทักมาไงก็ได้ให้รู้สึก friendly อ่ะ
ก็คือแบบ
ไม่รู้สึกจู่โจมมากเกินไป
ส่งรูปหมาไป
เนียนๆมาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยอืมใช่
เออส่งรูปเออเนียนๆนะเนียนๆนะเนียนๆนะ ดูอยู่นะ
ใครดูอยู่พี่จะมาดูด้วยใช่ไหม
เออรู้ โอเค ขอบคุณมากทุกคนไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย